ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู ตามบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางาน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยความยินดียิ่ง ข้าพเจ้า นางวราพรเซนเสถียร ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านปุ่งน้อย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง ภาระงานเป็นไปตามที่กคศกำหนด จำนวน สามสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ข้อตกลงส่วนที่หนึ่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ จัดทำหลักสูตรฐานสมรรถนะ จัดทำรายวิชา และหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับผลลัพธ์การเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน และท้องถิ่น ออกแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา และสมรรถนะที่สำคัญ ตามหลักสูตรฐานสมรรถนะ พัฒนาสื่อ พัฒนานวัตกรรม และแหล่งเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ สามารถแก้ไขปัญหาในการเรียนรู้ของผู้เรียน และทำให้ผู้เรียนมีทักษะกระบวนการคิดขั้นสูง วัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม และให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการประเมินตนเอง แก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน และนำผลการศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์มาใช้แก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการจัดการเรียนรู้ จัดบรรยากาศในชั้นเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน และอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา โดยมีข้อมูลเป็นปัจจุบัน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน การเยี่ยมบ้านผู้เรียน และการพิจารณาให้ทุนการศึกษา ปฏิบัติงานวิชาการ โครงการ กิจกรรม และงานอื่นๆของสถานศึกษาตามที่ได้รับมอบหมาย และประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน หรือสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง และนำผลการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน เป็นผู้นำและมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ข้อตกลงส่วนที่สอง ประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน เรื่องการพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนภาษาไทย เรื่องมาตราตัวสะกด ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ด้วยนวัตกรรม ไอ ซี ไอ Model วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ แบบทดสอบก่อนและหลังเรียน แบบฝึกทักษะชุดมาตราตัวสะกดเก้าเล่ม และแบบประเมินความพึงพอใจ ผลลัพธ์เชิงปริมาณ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังเรียนสูงขึ้น เชิงคุณภาพ นักเรียนสามารถอ่านและเขียนสะกดคำในมาตราตัวสะกดได้ มีสมรรถนะด้านการคิด และสมรรถนะด้านการสื่อสาร มีคุณลักษณะนักเรียนดีศรีโป่งน้อย เกิดสมรรถนะด้านการเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง และมีความพึงพอใจต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครู ด้วยนวัตกรรม ไอ ซี ไอ Model ในระดับมากที่สุด ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านค่ะ